ก็อยู่กับเราอีกแล้วนะครับ 89 ID Studio ครับ หลังนี้รินทองบางใหญ่ 2 นะครับ มีอะไรกันบ้างคุณ Belle แนะนำเลย
ได้ค่ะ เดี๋ยว Belle พาไปชมกันนะคะ ว่าในบ้านเป็นยังไงค่ะ
เอาแล้วนอกบ้านน่ะ นี่อ่ะ
ในบ้านก่อน
ในบ้านก่อนโอ้
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเรามาดูกันหลังนี้นะคะ เป็นงานตกแต่งสไตล์ modern luxury นะคะ ก็จะตกแต่งแบบโทนแบบว่าสีอย่างนี้เลยค่ะ สีออกครีมครีมเบจเบจนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีทองเพิ่มความหรูหราขึ้นมานะคะ เจ้าของบ้านก็สวยมากๆเลยค่ะหลังนี้นะคะ แล้วก็เหมาะกับบ้านสวยๆค่ะ คุณชินอธิบายเลยค่ะ
ครับก็ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวแบบมือซนเหมือนเจ้าของบ้านนะครับ กดไม่หยุดนะครับ ก็คืออันนี้ก็เป็นบานกดกระเด้งครับ เก็บของอะไรได้หมดเลยนะครับ อันนี้
สองข้างเลยนะคะ
สวยงามแล้วก็ข้างในมีการซ่อนไฟ LED ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มความหรูหราโดยการมีการติดลามิเนตเป็นสีทองเข้าไปด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็เรียกได้ว่าตรงนี้ก็คือเดี๋ยวอนาคตก็จะมีทีวีแล้วก็เข้ามาตรงนี้ก็เดี๋ยวก็มีโซฟาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนต้อนรับเพื่อนบ้านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ ค่ะ
ตรงนี้
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็คือลูกค้า request อยากจะโชว์ Bearbrick อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะดีไซน์ให้หรูหราเหมาะกับของที่วางโชว์เลยค่ะ
โอเคครับ เราไปโซนถัดไปกันเลย
ค่ะ
อ้าวครับ
ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของครัวยุโรปนะคะ เป็นโซนหนึ่งของบ้านนะคะ ที่สามารถที่จะเป็นไฮไลท์นะคะ ที่แบบว่าไว้ตั้งโชว์หรือแบบเป็นหน้าตาของบ้านเลยก็ว่าได้นะคะ ตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยตรงนี้นะคะ ส่วนนี้จะเป็น island นะคะ เป็นจุดที่ว่าไว้เตรียมอาหาร แล้วก็สามารถที่จะวางโต๊ะหรือวางเก้าอี้บาร์นะคะ ด้านหน้าได้ กินอะไรเตรียมอาหารอะไรตรงนี้ได้เลยนะคะอเนกประสงค์ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ ไว้วางเครื่องไมโครเวฟเครื่องชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถที่จะวางได้ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นลิ้นชัก แล้วก็หน้าบานเก็บของ ส่วนด้านบนค่ะ มือโซนอีกแล้วนะคุณชิน ด้านบนก็จะเป็นหน้าบานเปิดปิดมีชั้นปรับระดับนะคะ ไว้เก็บของแก้วกาแฟจานอะไรอย่างนี้ได้นะคะ
แล้วชั้นเก็บไวน์ของเจ้าของบ้านเขาอยู่ไหนเนี่ย
ค่ะ เอาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เราทำไว้สำหรับเป็นตู้เก็บไวน์เล็กๆนะคะ
อ๋อ
ตรงเคาน์เตอร์ด้านล่างแต่ว่าตอนนี้ตู้ไวน์ยังไม่มาค่ะ
มีตู้เก็บไวน์ด้วย อ๋อยังไม่มาที
คุณชินจะมาร่วม
ใช่แล้ว
ดื่มไวน์กับเจ้าของบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับต้องเลี้ยงผมด้วยนะ
<laughs> ค่ะ
นี่ไงนี่ไงก็คือพอไอ้นี่ช่องที่เตรียมไว้ก็คือเหมือนช่องที่เตรียมไว้ใส่ ตู้เย็นใช่ไหมก็คือจะพอดีเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
สวยงามกระจกเงาเงาเกิน
เงาเกินไปใช่ไหมคะ
เงาเกินเห็นหน้าตัวเอง
<laughs> ต้อง
ตกใจ โอเคข้างบนข้างบนข้างบนนี้มีอะไรด้วยอ๋อมีเปิดปิดด้วย
เปิดปิดได้ค่ะ เก็บของได้เยอะๆเลย
ช่องเก็บเยอะนี่คืออันตรายเลยนะผมบอกเลย แต่โหที่เก็บเงินเก็บอะไรนี่เพียบเลยเนี่ยเอ้ยตรงนี้
<laughs>
มีบาร์ด้วย
ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวอนาคตก็อาจจะแขวนแบบว่าเป็นเหมือนสเตนเลสที่สำหรับไว้โชว์แก้วไวน์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วางเก้าอี้บาร์อะไรได้ ตรงนี้ก็สามารถเป็นบาร์
เฮ้ยผมชอบบาร์นี้อยู่อย่างหนึ่งนะเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าเป็นสิ่งสำคัญมากก็คือบาร์เนี่ยมันจะมีการเว้าเข้าไป
นั่งชิลๆได้ค่ะ
คือเวลาอนาคตเนี่ยเกิดมีเก้าอี้อะไรมาวางเนี่ยแล้วเวลานั่งปุ๊บเข่าไปปั๊บเนี่ยมันจะไม่ชน
ก็ ใช่ค่ะ จะไม่
มันจะไม่ชนคือ
ชนเขา นั่งสบาย
ใช่ไม่งั้นเข่านี่แบบกระแทกกันซึ่งเป็น
ๆเนาะน่ารำคาญ
น่ารำคาญเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าไปหลายที่บางทีแบบเนี่ยมันแบบถ้าเกิดตั้งเป็นบาร์อย่างเงี้ยแล้วแบบปิดปุ๊บไม่ได้เผื่อพื้นที่ไม่มีสเปซของเขาก็จะใช้งานแล้วมันไม่ได้ต้องทุบทิ้งทำใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะ เหมาะสำหรับสายบาร์แบบคุณชินเลยค่ะ
โอเคครับดูผมขี้เมามากเลยเนี่ยว่าโถ มาในมุมนี้กันต่อ
ค่ะ ในมุมนี้ก็เป็นตั้งไว้เป็นโต๊ะทานอาหารนะคะ เป็นมุมทานอาหาร เดี๋ยวก็ลูกค้าก็จะติดโคมไฟ chandelier อะไรสวยๆนะคะ ทางนู้นก็กรุผนังไว้นะคะ เตรียมเป็นงาน built-in เป็นเตาผิงจำลอง ก็สามารถที่จะ เพิ่มในส่วนของเตาผิง
อ๋อ
LED ที่สมัยนี้เขาฮิตแต่งบ้านกันเข้าไปได้ค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับงานไปอีกนะคะ
อืม
แต่นี่คือเราเตรียมไว้ให้สำหรับลูกค้าก็จะเป็นงานสไตล์คลาสสิก เป็นมีคิ้วบัว มีบัวฝ้านะคะ แล้วก็ทำสีพ่นเหมือนกับลายสีลามิเนตเลยค่ะ
คือดูสีเรียบๆเนี่ยแต่ว่ามันมีรายละเอียดอยู่
detail แน่นค่ะ ใช
ค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ย
่
สวยงามเลยอะตรงเนี้ย
ค่ะ แล้วเราก็มาถึงในโซนครัวไทยกันนะคะ ครัวไทยหลังนี้ก็คุมโทนทั้งหลังนะคะ จะเป็นโทนประมาณสีเบจเบจครีมครีมนะคะ ตกแต่งในสไตล์คลาสสิกนะคะ top เป็นหินเทียมนะคะ เช็ดล้างทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็ปูด้วยกระเบื้องกันเปื้อนนะคะ เป็นลายแบบเล็กๆนะคะ สีขาวตัดสีดำนะคะ แล้วก็เดินระบบน้ำดีน้ำเสียให้เรียบร้อย ติดตั้งเครื่องดูดควันเรียบร้อยนะคะ ซ่อนไฟ LED ดูสวยงามค่ะ เวลาทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีความสว่างนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะมืดเลยค่ะ
และโซนต่อไปก็คือที่เห็นกันอยู่ก็เป็น walk-in closet นะครับ อีกหนึ่งห้องบอกเลยว่าสาวๆกรี๊ดห้องนี้ ชั้นนี่คือตู้ผ้า โอ้โห ทั้งไอแลนด์ตรงกลาง คือพร้อมที่จะเก็บทุกสรรพสิ่งแต่เชื่อผมเถอะว่ามันไม่เคยพอ
ใช่ค่ะ มันไม่พอแน่นอนค่ะเรามาดู fitting กันนะคะ เปิดออกมานะคะ จะเป็น fitting ค่ะ คุณชินเลื่อนออกมาได้เลยค่ะ ด้านในนะคะ เป็น fitting สำเร็จรูปนะคะ ไว้สำหรับแขวนกางเกง อะไรอย่างนี้สำหรับคุณผู้ชายหรือคุณสาวๆก็ได้ค่ะ กางเกงยีนเยอะ หรืออะไรเยอะก็แขวนให้เป็นระเบียบได้นะคะ island ตัวนี้นะคะสำหรับวางเครื่องประดับ ด้านในเราก็ทำไว้เป็นแบบเป็นช่องๆไว้นะคะ
เปิดผิดอีกแล้ว
ไว้สำหรับใส่เข็มขัด ใส่นาฬิกา ใส่ accessory ต่างๆได้มากมายนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีลิ้นชักด้านล่างด้วยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยฝั่งหนึ่งก็จะมีทั้งหมด8ลิ้นชัก ยังไม่พอนะคะคุณชิน ด้านหลังยังมีค่ะ
ด้านหลังอีก
ทั้งหมดตรงนี้ลิ้นชัก 16 ตัว คือเก็บไปเลยค่ะ ยาวๆ ยันลูกโตได้เลยนะคะ งานนี้
โอ้โหแล้วข้างฝั่งนั้นนะข้างหลังด้านข้าง
ฝั่งนี้จะเป็น ตู้กระจกนะคะ เป็นหน้าบานกระจกใส เป็นตู้เสื้อผ้าก็แขวนเสื้อผ้าโชว์
อ่า
เสื้อผ้าแบรนด์เนมนู่นนี่นั่นสวยๆนะคะ โชว์ได้ ด้านในมีฟังก์ชันลิ้นชักนะคะ ไว้เก็บของ ตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับชั้นวาง อาจจะวางรองเท้าก็ได้ค่ะ เลื่อนออกมาเห็นไหมคะ3 ชั้นนะคะ
เรียกได้ว่า
ครบเลยในห้องนี้คือก่อนจะออกจากบ้านมาอยู่ในห้องนี้ก็คือเลือกได้เป็นชั่วโมง ก็คือคุณผู้ชายก็รอหน่อยก็แล้วกัน
อ๋อ
<laughs> ทางนี้
อุ้ยมีโชว์โมเดลอีกกระเป๋าพวก Chanel Hermes
ชาแน ลใช่ค่ะ
นี่มาอยู่ในนี้หมดเลยนี่
ใครสาวๆคนไหนเป็นนักสะสมกระเป๋าก็คือวางไว้เลยค่ะ ลูกรักจะไม่โดนฝุ่นแน่นอนค่ะ เพราะปิดหน้าบานเรียบร้อยเป็นกระจกใส โชว์ได้ด้วยนะ เข้ามาทีไรก็มีความสุขอะแต่ว่าอาจจะ
ลูกรัก
คุณสามีอาจจะแบบว่า <laughs> ร้องไห้นิดนึง
ไม่ได้ร้องไห้ตอนนี้เหงื่อเริ่มตกแล้วเนี่ย
<laughs> ต่อมาค่ะคุณชิน present เลยค่ะ
present อ๋อโอเคโต๊ะเครื่องแป้งก็โหกระจกบานใหญ่นะ
บานใหญ่โต๊ะเครื่องแป้งนี่คือแบบยาวมาก ใหญ่มาก
แล้วก็มีการทำก็เช่นเคยแหละลิ้นชักเอาไว้แบบแต่งหน้าใส่เครื่องสำอางนู่นนี่นั่น
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยก็เป็นราง soft close นะครับก็คือ ของฮาเฟเล่อย่างดีอ๋อมีด้านข้างด้วยนี่
อันนี้ก็คือแต่งเต็มสุดผนังเลยนะคะ ด้านข้างก็จะกรุเป็นผนังตกแต่งมีที่นั่งสำหรับใส่รองเท้าเลือกรองเท้ามาเสร็จแล้วก็คุณก็นั่งได้เลย
อึ๊บ
คุณก็นั่งใส่รองเท้า
จึ๊บ
ก็มีซ่อนที่เก็บของอะไรไว้
หยิบ อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
อยากได้แบบนี้สักห้องนึงอ่ะคุณชิน
โอ้โหบ้านผมยังไม่มีเลยพระเจ้าทำไมไม่ทำเนี่ยฮะในห้องยังมีพื้นที่เหลือ
<laughs> เออดูดีมากเลยอ่ะ
โอเคครับนั้นเราไปต่อกันในโซนถัดไปกันเล
ค่ะ ค่ะ
ย แล้วเราก็มาถึงห้อง Master Bedroom กันแล้วนะครับ และที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้คืออะไร
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นผนังแขวนทีวีค่ะคุณชิน แต่ว่าเขาก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มเข้าไปนะคะ เป็นชั้นวางโชว์ของนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะตู้
อ๋อมีตู้นี่
นี่เป็นตู้เห็นไหมคะบานเปิดปิดเก็บของได้จะได้ดูแบบเป็นระเบียบนะคะ ส่วนของโชว์ก็โชว์ไป ส่วนของเก็บก็เก็บไปนะคะ ตรงนี้เป็นลิ้นชักค่ะ ลิ้นชักลูกใหญ่มากเลยนะคะ สามารถเก็บของได้ แล้วก็แขวนทีวีตรงนี้นะคะ
แล้วก็
ประมาณนี้ค่ะ
ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของโซนของหัวเตียงแล้วก็มีการบิ้วเตียงด้วย
หัวเตียง ใช่ค่ะอันนี้เป็นเตียง
แล้วก็
built-in นะคะ หัวเตียงก็จะมีนวมกันกระแทกเป็นหัวเตียงไว้นะคะ
ก็ออกกดออกนึกว่ากดไม่ออกโอเค
กดได้ค่ะกดได้กดได้ค่ะ
โอเคเนี่ยครับก็คือเก็บของได้หมดครับ
ใช่ค่ะ
มือซนมือซน
บานล่างก็เก็บได้นะคะ
บานล่างก็เก็บได้
แล้วก็มีลิ้นชักหัวเตียงไว้สำหรับวางโคมไฟหรือว่าจะเป็นโทรศัพท์ชาร์จแบตอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยซ่อนไฟหัวเตียงนะคะด้านบนก็จะ
ก็ยังชั่วที่กดออก
เป็นซุ้มกระจกนะคะกระจกเงาชาสีทอง
อ่าฮะ
เพิ่มความหรูหรานะคะหลังนี้เป็นโมเดิร์นคลาสสิกที่แบบ
กดไม่เก็บ อืม
มีความหรูค่ะต่อมานะคะในห้องนอน Master Bedroom เนี่ยเราก็จะมีเจอกับ Walk in Closet นะคะเล็กๆสำหรับคุณผู้ชายนะคะเขาแยกโซนกันระหว่างคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงนะคะผู้หญิงต้องเยอะคุณผู้ชายก็คือเอาในห้องนี้ก็แล้วกันนะก็จะ
บอกถึงอำนาจในการควบคุมเงินนะครับ คุณผู้ชายก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ เล็กๆกระทัดรัดน่ารักน่ารัก
เราได้ทำบิวเป็นบานเลื่อนนะคะปิดแล้วกุผนังตรงหน้าห้องน้ำเนี่ยปิดเป็นบานเลื่อนแล้วใช่ไหมคะด้านในเนี่ยลูกค้าก็เลยบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีหน้าบานของตู้เสื้อผ้าเข้ามาเนี่ยก็คือแขวนเลยค่ะง่ายๆผู้ชายมาถึงก็แขวนหยิบใช้อะไรก็แขวนไม่ต้องมาเปิดบานอะไรที่ยุ่งยากนะคะตรงนี้ก็เป็น fitting นะคะสำเร็จรูปก็คือแขวนกางเกงอะไรอย่างเงี้ยได้เลยลงไปในราวจะหยิบใช้ก็คือเลือกใช้ง่ายนะคะ ตรงนี้ก็จะมีลิ้นชักค่ะลิ้นชักเปิดปิดง่าย ไว้เก็บของนู่นนี่นั่นอะไรได้นะคะ
ความรู้สึกเหมือนบ้านตัวเองยังไงก็ไม่รู้ เพราะว่ามันคือ1 ใน 4ของห้องผู้หญิง
มีลิ้นชักเยอะแยะเลยค่ะมีที่วางรองเท้าด้วยนะคะด้านล่าง เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะส่วนลิ้นชักก็จะมีด้านหน้าปิด
โอ้เก็บได้หมดเลย
เก็บได้หมดเลยจะซ่อนอะไรก็หามุมกันเอาเองนะคะตรงนี้
โอ้เรียบร้อยขาเนี่ยไม่พ้นหรอก นี่เปิดปิดได้หมดครับโอ้โห นี่ ลิ้นชักมีกระจกเรียบร้อย
ก็เป็นกระจกสูงๆนะคะจะได้แบบแต่งตัวแล้วก็ก่อนออกจากบ้านก็
อ่า
เช็คตัวเองแล้วก็ออกจากบ้านได้เลยค่ะ
ใช่ นี่พยายามทำออกแบบให้กระจกเนี่ยเป็นแนวสูงขึ้นไปจะทำให้ห้องเนี่ยมันดูโปร่งมากยิ่งขึ้นนะ
ใช่ค่ะ จะได้ดูไม่อึดอัด
โอเคโอเค
โอเคค่ะค่ะแล้วก็มากันถึงโซนสุดท้ายนะคะโซนสุดท้ายเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าบ้านนะคะลูกค้าก็ให้บิ้วนะคะปิดจนถึงฝ้าเพดานเลยนะคะเป็นสำหรับแบบที่เก็บรองเท้าหรือจะเก็บของแบบของอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ พวกเครื่องทำความสะอาดอะไรพวกนี้ค่ะน้ำยาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเก็บด้านหน้าบ้านได้เพื่อจะหยิบใช้ได้ง่ายนะคะโซนนี้เอาจริงๆก็คือคุณชินแบบหลังอื่นๆอ่ะไม่ค่อยทำกัน
อืม อืม
ก็คือแบบอาจจะมองข้ามไปแต่จริงๆถามว่าประโยชน์เยอะมากค่ะ
เออมีประโยชน์นะ
มีประโยชน์มากนะคะตรงนี้เก็บของได้
ใช่สวยด้วยอะ ผมมาทาสีเองกับมือแล้วเนี่ย ดูสิสีรถกางเกงเลย
<laughs> จริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอคุณชินโอเคค่ะสวยค่ะ
โอเคสวย ลงจากรถปุ๊บก็เปิดหยิบของเก็บของปุ๊บปั๊บเสร็จปุ๊บเดินเข้าบ้านเรียบร้อยมีน้ำหอมอยู่ในนี้
น้ำหอมใครอะน้ำหอมใคร
<laughs> โอ้ยเปลี่ยนกลิ่นก่อนไงก่อนเข้าบ้านเออเอาตายแล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่
เราแบไตกันอีกแล้วเนี่ย
ก็สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบผลงานหรือมี plan ที่จะตกแต่งบ้านนะคะ ไม่รู้จะปรึกษาที่ไหน ปรึกษา Belle ได้เลยนะคะ ติดต่อ Belle เข้ามาทางเพจ Built in สุราษฎร์ธานี 89 ID Studio นะคะ หรือโทรสายตรงมาที่ Belle นะคะ 083-989-2893 นะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงานนะคะ ที่ Belle ได้ Built in บ้านอย่างนี้นะคะ กด Subscribe ไว้ก็ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ผลงานดีๆของ Belle ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ